ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบดึกของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางหุ้นสามรัฐค่ะ รัสเซียเยอรมันแล้วก็อังกฤษคืนนี้เจให้เด่นที่หกฟันที่หกนะคะ หกสอง หกสาม หกสี่ ชุดสามตัว ศูนย์หกเจ็ด แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ ส่วนฉบับนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ประจำวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจให้เด่นที่ สาม และ สี่ ฟันที่ สาม ค่ะ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ชุดสามตัว ศูนย์สามสี่ แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ